ฉันรู้สึกว่าสงสารประเทศไทยนะ สงสารประเทศไทยมากเลย สงสารประชาชนมากเลยนะ อุ่นในนั่นอยู่ไอ้ต้มยำ เมื่อวานที่ทาง ท็อปมาจิ้น เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองนะว่ามันเป็นอย่างนี้ เนชั่นกล้ามากเลยเนชั่น ต้องยกให้เป็นสื่ออันดับหนึ่งของประเทศนะ สื่อ หลายๆช่องเขาไม่กล้าทำเพราะว่า กลัวจะเสื่อมเสียชื่อเสียงเพราะว่ามีเอา คนเหล่านี้เนาะ ไปออกรายการใหม่ๆก็เสียกันไปหมด เสียกันไปหมดคุณผู้ชม เราก็อยู่แบบจนๆเนาะ เนี่ยอันนี้ลูกเพจให้มา แค่นี้ก็ดำรงชีวิตอยู่ได้นะ ไม่ต้องหาแสงอะไรกับใคร อนุทินแกคงรู้แหละแกรีบชิ่งเลย ตำรวจเขาคงรายงานอนุทินหมดแล้ว อนุทินรีบบอกเลยว่า ไม่ได้ให้เป็น อะไรนะ ไม่ได้ให้เป็นอันนี้เป็น ผัดสตอกุ้ง ผัดสตอกุ้ง กรรมติดจรวดกรรมติดจรวด กรรมติดจรวดนะ อนุทินถึงรีบจิ้งเลยแบบว่าไม่ได้ให้เป็นที่ปรึกษา เพราะหลายรายการก็ยังเอาไปแนะนำตัวว่าเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย อนุทินเขาต้องรู้หมด ไม่งั้นก็จะรีบออกมาให้ข่าวแล้วบอกว่าไม่เกี่ยว ไม่ได้ตั้ง น่ากลัวมากนะ เราก็เข้าใจนะว่า ทีวีเนาะดิจิตอล มันแข่งกันที่เรตติ้งเพราะว่าโฆษณามันไม่เข้า ถ้าเรตติ้งดีโฆษณาก็เข้าเยอะ แต่เป็นถึงขนาดนี้นะเลย กรรมติดจรวดกรรมเริ่มสนอง คือจะบอกว่าสงสารประเทศไทย อันนี้เป็นของเมื่อวานนี้ไงที่ พับมาจิ้นซื้อมาให้ กินเหลือก็เลยเอามากินนี่อุ่นข้าวอยู่ มีกุ้งที่ผัดสตอวันนั้นกินเหลือก็ประหยัดอ่ะเพราะเราไม่ได้ไปโกงใครเนาะ เราไม่ได้หิวแสงเราไม่ได้ ไปสร้างเรื่อง แล้วน่ากลัวมาก คนที่เล่นข่าวไปตามกระแสเนาะ ที่ฉันโกรธที่สุดคืออะไรวะ รัฐบาล ไปรับรองสัญชาติ เกือบครึ่งล้าน ให้พวกพม่าพวก เขมรลาวเวียดนามจีน ให้พวกมันน่ะ ได้สัญชาติตั้งครึ่งล้าน500,000 คน ทางรัฐ พวกมันทำมาแย่งคนไทยทำมาหากินแต่ไทยรัฐบาลไปให้สัญชาติมัน ดูความเลวของรัฐบาลนี้ ดูความเลวของรัฐบาล แทนที่จะแบบขับไล่นะ แต่กลับไปรับรองสัญชาติให้พวกมันดูความเลวของรัฐบาล คนไทย ไม่มีงานทำตกงานถึงไปโดนพวก บริษัทขายตรงหลอกขาย ไปเป็นสมาชิกเยอะแยะเพราะอะไรเพราะอยากรวยไง เพราะว่า ขายออนไลน์ก็สู้พวกมันไม่ได้จีนมันเข้ามาขายเอง ในแอป TikTok Lazada Shopee Temu ทุกอย่างเลยที่พวกมันเข้ามาแย่งคนไทยเรา แทนที่รัฐบาลจะขับไล่พวกมันออกไป แต่รัฐบาลจะไปรับรองสัญชาติอันนี้คือสิ่งที่พวกเราต้องลุกขึ้นมาคัดค้าน อันนี้เรื่องใหญ่ แกไอ้ทักษิณนี่แหละ ไอ้อุ้งอิงนี่แหละ เมื่อวานมันเพิ่งประกาศ รับรองสัญชาติ 500,000 คนให้เป็นสัญชาติไทย แต่พวกเรากำลังจะลำบาก ไม่แปลกใจทำไมคนไปสมัครเป็นสมาชิกบริษัทขายตรงที่ตั้ง 400,000 คนเนี่ย ก็เพราะว่าทุกคนเนี่ยอยากมีอาชีพเสริมไง ออกมาขับไล่รัฐบาลได้แล้ว ตอนแรกเราว่าจะให้ เวลาทำงาน1 ปีนะอุ๊งอิ๊งตอนนี้ไม่เห็นด้วยเลย รีบคัดค้านคัดค้านมันจะรับรองปกติมันใช้เวลา44 ปี แต่อีรัฐบาลเฮียนี่อนุมัติให้แบบเร่งรัดทางด่วน มาดูได้เลยเนี่ยประตูน้ำทั้งหมด พม่ายึดครองไปหมดแล้ว ตอนนี้ที่ประตูน้ำมีพม่า หลายหมื่นคน ตำรวจยังกลัวมันกระทืบเลย ไปจับ ขอดูพาสปอร์ตบนรถเมล์มันด่าชี้หน้าด่าตำรวจเลย ดูความเหี้ยของมัน แต่รัฐบาลเหี้ยอีอุ๊งอิ๊งกับอีทักษิณ พรรคเพื่อไทย เมื่อวานเพิ่งอนุมัติประชุมครม.พวกเราต้องอย่ายอม อันนี้ฉันมาฟ้องพวกเธอนะ แต่ถ้าพวกเธอยังเฉย ก็เรื่องมึงของมึง ขนาดเกาะกูด ใต้ ทะเล ซึ่งเป็นของไทย เขมรมัน จะฮุบ พอทักษิณมาเป็นรัฐบาลไอ้ฮุนเซนมาพบเลย มาพบเลย นี่ มีกำหนดการจะ อุ๊งอิ๊งจะไปพบไอ้ฮุนเซน จะไปพบไอ้ฮุนเซน ไปทำสัญญากับมัน ใต้ทะเล ตรงเกาะกูด มีแหล่งพลังงานน้ำมันกับก๊าซ จะไปเซ็นให้ ไอ้ฮุนเซนเขมร ถ้าพวกเราคนไทยยังโง่เนาะ ยังไม่สนใจ ไม่สนใจที่จะปกป้อง สมบัติของชาติ ไปยอมให้พวก คือตอนเนี้ยพม่ามันเข้ามาตั้ง20 ล้าน มันจะยึดประเทศไทยมันทำกิจกรรมต่างๆ แต่รัฐบาลไม่เคยคิดจะปราบปรามเลย ขนาดห้างนี้รปภ.มันยังกลัวพวกพม่ารุมกระทืบเลยไม่กล้าทำอะไรตำรวจก็กลัวฉันโทรแจ้งมาตำรวจก็หนีกลับเลยกลัวโดนรุมกระทืบ ห้างที่ฉันอยู่ คนไทยต้องลุกขึ้นมาแล้ว ต้องลุกขึ้นมา อย่ายอม อย่ายอม ออกมาคัดค้านไม่ได้ก็ใช้โซเชียล เราใช้โซเชียลอย่ายอมพวกมัน ตอนนี้ ก็มีคดี ดิไอคอน ที่ แย่งซีน เป็นคดีตากใบ หมดอายุความจับใครไม่ได้เลย 85 ศพตายฟรี แล้วก็มาตอนนี้ ถ้าไม่คดีใหม่ ก็จะมากบ เรื่องเกาะกูด เพราะทักษิณรู้นี่ว่าไม่รู้จะมีการปฏิวัติเมื่อไหร่ โดนยึดอำนาจเมื่อไหร่ขณะที่มีอำนาจต้องรีบ อะไรที่ทำเป็นสมบัติของตระกูลตัวเองได้ต้องทำ เพราะมันกินไปเจ็ดชั่วโคตร เพราะฉะนั้น มันต้องรีบทำขณะที่มันมีอำนาจ ถ้าประชาชนยังโง่ใช่ไหม ยอม ให้มันเอาเกาะกูด ซึ่งมีแก๊สธรรมชาติ แก๊สธรรมชาติกับ น้ำมัน จะยกให้เขมรอ่ะ เรายอมไม่ได้หรอก ทุกคนต้องลุกขึ้นมาได้แล้ว ลุกขึ้นมาปกป้องประเทศไทย นักการเมืองมันเข้ามาโกงกิน แล้วมันก็ไป ทุกวันนี้เราใช้ไฟแพงเพราะอะไร เพราะอียิ่งลักษณ์ ไปเซ็นสัญญา กับไอ้ เจ้า มหาเศรษฐีที่รวยเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ ซื้อไฟกับมัน20 ปี ในราคาแพง และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตอ่ะ ก็ขาดทุน เป็นแสนล้านแล้วตอนนี้ ขึ้นราคาก็ไม่ได้ประชาชนก็ไม่พอใจ สภาทนาย เตรียมเอาผิดมัญญาทนาย ตามสื่อโซเชียลอักษรพอพานดอเด็กรอเรือรอเรือ ซอฤาษีใครวะ เคนโดโต้กลับ ทนายบอสพอล ยันไม่เกี่ยงดิไอคอนบอกอย่ามโน ไม่ใช่พรีเซนเตอร์ฟ้องมาฟ้องกลับไม่โกง ต่อมาทนายบอสพอลเฉลยชื่อในรายการดัง ดำเนินคดีตามสั่งบอสพอล ไม่ปล่อยใครไว้ข้างหลัง เอาผิดคอควายและปอปลา เดี๋ยวขึ้นไปยกอันนั้นก่อน ไอ้กุ้งอ่ะเดี๋ยวมันไหม้หมด อันนั้นแพงเลยต้อง200 บาท คือยังเช้าเกินไปเนาะ แม่ยังกินข้าวไม่ค่อยลง มันต้องกินตอน10 โมงมันจะหิวซกเลย นี่มันยังไม่10 โมงไง เราก็ อุ่นมากิน เพราะว่ามันมีข่าวเยอะเลย ต้องรายงานให้คุณผู้ชมทราบ ฉันมีความรู้สึกว่าไอ้พวกหิวแสงพวกนี้ สมควรแล้ว ทำให้คนเดือดร้อน แล้วรัฐบาลก็เหี้ย คนไทยมึงไม่ส่งเสริมไอ้สัตว์มึงไปเอาต่างด้าว ให้สัญชาติไทยมัน500,000 คน เร่งรัดแบบทางรัฐ เร็วมากค่ะ ไม่เห็นด้วยเด็ดขาด คนไทยเรายังตกงานยังลำบาก ถึงต้องไปตกเป็นเหยื่อของบริษัทขายตรงไง ไปสมัครเป็นสมาชิกเพื่อ จะได้ขายได้ไง มึงไม่ได้ทำเพื่อคนไทยไอ้รัฐบาลองค์อิง ไอ้ทักษิณ มึงเข้ามาก็จะมาทำ กอบโกยสมบัติของชาติ รับไม่ได้จริงๆ เนี่ย แล้วฉันก็เมื่อวาน น้ำก๋วยเตี๋ยวไว้ในนี้ ฉันก็ลืม ไม่รู้ว่าบูดหรือเปล่า สงสารประเทศไทย สงสารประชาชนคนไทย ใครที่ไม่ได้โดนอย่างฉันเนี่ย ไม่รู้หรอกเวลาถูกหมาบ้ารุมกัด หมาบ้ารุมกัด พยายามทุกวิถีทาง พอเราแนะนำ อะไรที่มันเป็นเรื่องจริงอ่ะมันเข้ากฎหมายจริงๆ อีพวกสื่อมันไม่ฟังเรานะ มันต้องการกระแสอย่างเดียว วันนี้ ต้องขอบคุณ เนชั่น ที่แบบ ไม่ได้ทำตามกระแสอย่างเดียว ให้คุณผู้ชมดู เนี่ย กินไม่หมดอันนี้เหลือจากผัดสตอวันนั้นเพราะว่าเบื่อกุ้งอันนี้ของไอ้พับมาจิ้นซื้อมาฝากเมื่อวานกินเหลือ แค่นี้ก็ ดำรงชีวิต ได้ไปอีกวันหนึ่งแล้ว แม่เนี่ยทำทุกอย่างเพื่อจะสอนให้คน รู้จัก ใช้ชีวิตอย่างสมถะ